ครับ
ไม่ได้ก็ต้องไม่เสียครับ เร่งมากไม่ได้ครับลุง ซ้าย โดนกำปั้นแน่นอนครับนี่ครับ19 กับ 34 เดี๋ยวดูครับ พูดง่ายๆครับอากับหลานแล้วครับดูครับใครแรงใครแม่นกว่ากัน
แล้วครับกงจักรครับมาแล้วครับแข้งซ้ายโอ้โหแต่ดูครับสวนหนักสวนกลับแรงๆนะครับทางด้านของนิกิต้า ปล้ำวงในนี่ไม่มีกลัวแล้วครับไล่แขนอาศัยความแข็งแกร่งครับมุดเข้าไปเบียดเข้าไป
ดูครับ ร่างกายที่ต่อที่อ้าว สายกงจักรนี่ก็อย่าไปล้อเล่นครับนิกีต้าอยู่แล้วครับบนเวที ทีต่อทีลุดโดนแม่ไม่เต็มวงเรซ่านี่สอนทุกช็อตเลยครับ สอนน้องทุกช็อตนะครับแต่ว่าโดนซ้ายกงจักรอีกแล้ว
กงจักรเดินเปิดเกมลุยแล้ว โอ้โหเสียบเข่าซ้ายสวยครับ โอ้โหเจอ 1-2 เข้าไปครับเต็มหน้าครับกงจักร เข็นล้มลงไป
หลักลุกต้อนบ้างครับซ้ายซ้ายดอกหลังเข้าไปอีกทีหนึ่ง วงในไม่ต้องห่วงครับ
เยอะๆเกี่ยวไว้โอ้โห
โยนเข่าลอยจะละเอียดแม่โดนทีมหน้าครับวงจักร <laughs> นิกิต้าก็กล้าโชว์กล้าฉายนะครับ เปรี้ยงโอ้ยเตะซ้ายยัดเข้ามา
ต่อเล็กต่อน้อยมาเรื่อยๆครับ
นี่ครับนี่ครับมันต้องดูน้ำหนักการออกแบบนี้นะครับเตะเบาๆไม่มีแรงส่ง
แม่กงจักรก็ไม่ยอมพลาดนะครับ จะเข้าจะออกแต่ละทีครับ
ไม่ได้ก็ต้องไม่เสียครับ ไม่ได้ก็ต้องไม่เสียครับ เร่งมากไม่ได้ครับลุง ซ้ายศอกกลับครับ34ฮิรันวัดแผ่นดินแทงอีกทีหนึ่งเอาวงในนี่แทงเห็นครับแทงเห็นครับวงในแม่ คนหนึ่งได้ประสบการณ์ครับคนหนึ่งได้ความสด แลกกันค่อนข้างจะดุเดือดสนุกสนานครับ ฉบับของเกมการต่อสู้ล้วนๆครับไม่มีเกมการพนันครับ ดูแล้วเข้าใจง่ายสบายใจหลุดเปี้ยงเข้าไปครับเต็มก้นเลยครับซ้ายของวงจักร นี่ครับวงในเสียบครับเคาะ เสียบครับ แม่ตีแบบเหน็บๆแหลมๆนะครับ ดึงหลุดครับ ลูกหมุนนี่ต้องระวังนะครับ พลาดมาเยอะแล้วครับนักมวยไทยลูกกังหันนรกแบบนี้ครับ ต่อยไม่โดนแล้วหมุนกับปั้นฟาดเข้ากระโดงคางนี่โดนน็อกเยอะนะครับนักมวยไทย
ลูกนี้ครับดึงแล้วก็โอ้โหเข่าเขาเต็มหน้าอกครับ ทำได้ดีนะครับสำหรับกงจักรครับ
นี่ครับ เช่นครับ
นี่ครับแข้งซ้ายครับกงจักรเดินเข้าหาตลอดนี่ตบนะครับฮุกซ้ายแล้วก็ฉากออกมาไม่ยอมปะทะนะครับยกสุดท้ายของนิกิต้าไซอากิน โอ้โหลูกนี้ครับถีบหน้าเข้าไปเลยครับ ลูกกลมโกแก่ครับ
ไม่ตกใจไม่เสียสมาธิครับดึงศอกกลับครับมา เข้าศอกแขนนะครับ วงในดูจังหวะลากมาเสียบครับ1 เมตร ไม่เรียกว่า2 เมตร เด้งอีกทีครับให้เข้าตากรรมการซ้ายแต่ละดอก โอ้
Red Corner Thailand กงจักรปอเป่าอินสอจอเปียคนไทยครับ ผู้คว้าชัยของคู่เอกร่วมของเราครับ ขอบคุณนิกิต้าจากประเทศรัสเซียด้วยครับ ถือว่าชกมันอีกแล้ว
มวยไทยซุปเปอร์แชมป์